สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นสาระหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตหน่วยที่2โครงสร้างและบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวและโรงเรียนนะคะเราได้เรียนไปแล้วนะคะแต่คลิปนี้คุณครูจะสรุปบทเรียนและแบบทดสอบหลังเรียนให้กับนักเรียน อีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆมาดูค่ะ สิ่งที่คุณครูจะสรุปให้ในวันนี้ก็คือเรื่องของโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวและโรงเรียน และก็โครงสร้างของหน้าที่ของสมาชิกที่ดีในครอบครัวนะคะ แล้วก็โรงเรียน แล้วก็บทบาทหน้าที่สิทธิของตนเองนะคะ โครงสร้างและความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวก่อนค่ะ โครงสร้างของสมาชิกในครอบครัวเด็กๆมาทบทวนกันนะคะว่ามีใครบ้างที่บ้านของเรา คลิปที่แล้วคุณครูสอนไปแล้วนะคะ ในครอบครัวของเรามีใครบ้าง มีปู่มีย่า มีตา มียาย มีคุณลุง คุณป้า พ่ออา ลุงป้า แม่น้า พี่สาว พี่ชาย ตัวเรา น้องสาว น้องชาย แต่ว่าโครงสร้างของสมาชิกในครอบครัวเนี่ยนะคะ มีทั้งฝั่งฝ่ายพ่อแล้วก็ฝ่ายแม่ ซึ่งฝ่ายพ่อเนี่ย พ่อของพ่อเนี่ยเราเรียกว่า ปู่ใช่ไหมคะ แม่ของพ่อเราเรียกว่าย่า ส่วนฝั่งของแม่ พ่อของแม่เราเรียกว่าตา ส่วนแม่ของแม่เราเรียกว่ายาย นักเรียนดูสิคะ ว่าการเรียกชื่อของสมาชิกในครอบครัวจะมีความแตกต่างกันระหว่างฝั่งพ่อกับฝั่งแม่ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างฝั่งพ่อกันบ้าง ที่เป็นญาติพี่น้องหรือของพ่อนะคะ ลุงกับป้านะคะ แล้วก็อา นี่คือฝั่งของพ่อ ถ้าพี่ชายของพ่อเราก็เรียกลุง พี่สาวของพ่อเราก็เรียกป้า น้องชายของพ่อก็เรียกว่าอานะคะ แต่พอมาดูฝั่งของคุณแม่ค่ะ พี่ชายของแม่เราเรียกว่าลุงเหมือนกัน แต่พี่สาวของพ่อพี่สาวของแม่เราก็เรียกว่าป้าเหมือนกันนะคะ ส่วนน้องสาวของ แม่เราเรียกว่าน้า เห็นไหมคะว่าแตกต่างกับฝั่งพ่อแล้วเมื่อกี้ น้องของพ่อเนี่ยเราเรียกอา แต่พอน้องของแม่เนี่ยเราเรียกว่าน้า เห็นไหมคะ ต่อไปพี่สาวพี่ชายน้องสาวน้องชายนี่เหมือนเดิมนะคะ โอเค ต่อไปความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวกันบ้าง ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ สร้างความรักความอบอุ่นให้กับครอบครัวเรื่องอะไรบ้าง เราต้องถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน ก็คือหมายความว่าเวลาพูดจาอะไรเราไม่ใช้วาจารุนแรงกระทบกระทั่งให้เสียใจกันนะคะ พูดจาโดยใช้เหตุผล ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินแก้ปัญหาหรือพูดคุยกัน นะคะ และก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เวลายามเจ็บป่วยหรือเรื่องอื่นๆ มีความรักความผูกพันระหว่างกันนะคะ แน่นอนในครอบครัวเราก็ต้องรักกันนะคะ ห่วงใยซึ่งกันและกันดูแลเวลาเจ็บป่วย ยกย่องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ตำหนิตีเตียน ไม่ไปด่าว่าต่อหน้าคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ทอดทิ้งซึ่งกันเวลามีปัญหา อย่างเช่น เวลาเรามีปัญหา โดนทอดทิ้งเลย อย่างเช่นพ่อแม่หรือครอบครัวที่เป็นพี่น้องกัน พอมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่เอาแล้วทิ้งเลยนะคะ อย่างนี้ไม่โอเคเนาะ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน ต่อไป โครงสร้างและความสัมพันธ์ของสมาชิกในโรงเรียนกันบ้าง บทนี้คือบททบทวนที่เรียนผ่านมาแล้วนะคะ โครงสร้างของสมาชิกในโรงเรียน มีใครกันบ้าง เด็กๆตอบได้ไหมคะ เด็กๆมีครูใหญ่หรือผอ.มีครู มีเจ้าหน้าที่ธุรการ นักการภารโรงแม่ครัว หัวหน้าห้อง แล้วก็นักเรียนในห้องเรียน นี่คือสมาชิก ในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนวัดหงส์คุณครูก็ส่งคลิปที่แล้วให้นักเรียนดูแล้ว แล้วก็มีพี่เลี้ยงด้วยนะคะ นี่คือโครงสร้างของโรงเรียนก็คือสมาชิกที่อยู่ในโรงเรียนของเรานั่นเอง ไม่เกี่ยวกับข้างนอกนะ เช่นพ่อแม่ผู้ปกครองนี่ไม่เกี่ยวนะคะ ความสัมพันธ์ของสมาชิกในโรงเรียนนะคะ ครูมีหน้าที่สอนหนังสือให้กับนักเรียน นักเรียนก็เหมือนกันมีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือ และก็เชื่อฟังคุณครู ส่วนผู้บริหารก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวก และก็ดูแลคุณครูดูแลนักเรียนนะคะ ส่วนคุณครู ระหว่างเพื่อนครูและก็ระหว่างครูกับบุคลากรในที่ทำงานเราก็ต้องมีความรักซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยนะคะ คุณครูก็ดูแลเด็กสอนหนังสือสำคัญที่สุด บทบาทหน้าที่และสิทธิของตนเองในครอบครัวและโรงเรียนนะคะ มาดูบทบาทและสิทธิหน้าที่ของ นักเรียนกันก่อน บทบาทและหน้าที่หมายถึงสิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัติค่ะ ส่วนสิทธิหมายถึง ประโยชน์หรืออำนาจที่บุคคล จะกระทำได้อย่างอิสระตามกฎหมายค่ะนักเรียน ความแตกต่างของบทบาทหน้าที่และบทบาทและสิทธิของตนเองในครอบครัวค่ะนี่ในครอบครัวนะ ลูกมีบทบาทหน้าที่ต่อครอบครัวคือช่วยเหลืองานบ้านเช่นกวาดบ้านปัดขี้ฝุ่นช่วยรดน้ำต้นไม้ล้างจานทำกับข้าวพับเสื้อผ้าพับที่นอนอย่างเนี้ยช่วยแม่อย่างเนี้ยเท่าที่เราทำได้นะคะบทบาทของเรา ดูแลพ่อแม่ก็เป็นบทบาทของเรานะการให้อำนาจการใช้อำนาจและบทบาทหน้าที่ของสิทธิของสมาชิกในครอบครัวค่ะ คุณครูสอนแล้วเนาะพ่อแม่มีหน้าที่อบรมสั่งสอนลูก ให้เป็นคนดีดูแลเลี้ยงดูนะคะแล้วก็มีหน้าที่อบรมสั่งสอนให้เราเป็นคนดีด้วยฉะนั้นเด็กๆต้องตั้งใจเชื่อฟังพ่อแม่นะคะไม่ดื้อด้วย คลิปนี้คุณครูก็สรุปสั้นๆบทเรียนที่เราเรียนผ่านมาแล้ว เราเรียนแล้วสรุปแล้วเด็กๆก็ต้องลองมาฝึกทำแบบทดสอบหลังเรียนกันบ้างค่ะว่าสิ่งที่คุณครูสอนกับที่คุณครูสรุปเมื่อตะกี้เด็กๆสามารถทำแบบทดสอบได้สักกี่ข้อเดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูและเด็กๆช่วยตอบนะคะ คุณครูจะเฉลยให้เลยนะคะ หนึ่งบุคคลในข้อใดเป็นญาติฝ่ายพ่อทั้งหมดเมื่อตะกี้คุณครูก็สรุปไว้แล้ว1ตากับยาย2น้ากับอา3ปู่กับย่าเด็กๆตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ ปู่กับย่านั่นเองเพราะว่าปู่กับย่าเนี่ยเป็นปู่กับย่าเป็นพ่อและแม่ของพ่อเรานั่นเองครูสอนแล้วเมื่อตะกี้ ต่อไปหัวหน้าครอบครัวมีหน้าที่อย่างไรนะคะ1ตัดสินใจเรื่องต่างๆเอง2ว่ากล่าวตักเตือนสมาชิกเมื่อทำผิด3บังคับและควบคุม สมาชิกอย่างเข้มงวดคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวทำไงคะ ว่ากล่าวตักเตือนสมาชิกเมื่อทำผิดเวลาลูกทำผิดหรือใครทำผิดเพราะก็กล่าวตักเตือนนั่นเองนะคะเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนอกจากมีหน้าที่ไปหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวแล้วเนาะ3ค่ะเด็กๆนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรในฐานะสมาชิกของครอบครัว1พูดจาด้วยคำสุภาพ2โต้เถียงเมื่อถูกกล่าวตักเตือน3ต่อว่าสมาชิกในครอบครัวที่ทำผิดตอบค่ะ ค่ะพูดจาด้วยคำสุภาพนะคะ โอเคค่ะ เราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพซึ่งกันและกัน 4การจัดเก็บเอกสารภายในโรงเรียนเป็นหน้าที่ของใคร 1ผู้อำนวยการโรงเรียน 2เจ้าหน้าที่ของโรงเรียน 3หัวหน้าห้อง เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนนั่นเองนะคะ ต่อไปผู้อำนวยการโรงเรียนมีบทบาทหน้าที่อย่างไร 1. ดูแลความเป็นอยู่ ในครอบครัวของครู 2. ดูแลการทำงาน ของครูในโรงเรียน 3. ดูแลนักเรียนแทน ครูประจำชั้น ข้อที่ 2 นั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรในฐานะเป็นสมาชิกของห้อง นักเรียนก็อยู่ห้องป.1 หนูก็เป็นสมาชิกของห้องป.1 นะคะ 1. ต้องตั้งใจเรียน 2. ไม่พูดคุยกับเพื่อนห้องอื่น 3. ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน เด็กๆมีหน้าที่ยังไงคะ ปฏิบัติตนอย่างไร หนูต้องตั้งใจเรียนนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 แล้วค่ะ ข้อใดคือบทบาทหน้าที่ของนักเรียนมีต่อครอบครัวต่อบ้านและ 1. ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัว 2. เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ 3. ประกอบอาชีพสุจริต ข้อไหนคะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นั่นเองเป็นหน้าที่ของลูกที่ควรปฏิบัติตามพ่อแม่นะคะ ข้อที่ 8 แล้วค่ะ ข้อใดเป็นสิทธิของนักเรียนควรได้รับ 1. ได้รับการช่วยเหลือจากผู้อื่น 2. ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น 3. ได้รับการศึกษาขั้นพื้น